นิติพล MakeOver เชื่อว่าสวยได้อีก ไม่ได้เกิดมาสวย นิติพลก็ช่วยได้ นิติพลคือคำตอบ
สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์และรายการกินดีมีสุขอีกครั้งแล้วนะคะ รายการดีๆที่มีสาระคุณประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ พิมพ์ก็มีเคล็ดลับดีๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆนะคะ ที่อยากมีมือนุ่มๆเคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับที่มาจากธรรมชาติ และรับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ อือหือ สากมากสงสัยต้องไปฟังแล้วล่ะค่ะ
วิธีถนอมมือให้นุ่มเนียนด้วยสับปะรด หลายคนที่ชอบทานผลไม้โดยเฉพาะสับปะรด แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าประโยชน์ของสับปะรดนั้นมีดีต่อสุขภาพมากน้อยแค่ไหน หากคุณยังไม่รู้ วันนี้เราจึงนำความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสับปะรดมาบอกกล่าวกันครับ หนึ่ง ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง รับประทานสับปะรดวันละหนึ่งชิ้น ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินซี ที่สำคัญก็คือวิตามินซีช่วยในการทำงานของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและยังช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายติดเชื้อ และช่วยสู้กับเชื้อโรคต่างๆ การรับประทานสับปะรดวันละหนึ่งชิ้น จึงเป็นการเพิ่มแรงต้านโรคให้แก่ร่างกาย แต่ในผู้ที่มีเลือดจางจึงไม่ควรกินมากนัก สอง ช่วยในการย่อยอาหาร สับปะรดมีกากใยอาหาร ซึ่งมีความสำคัญกับการย่อยอาหาร และเป็นที่รู้กันว่ากากใยอาหารจะช่วยลดคอเลสเตอรอล ควบคุมน้ำตาลในเส้นเลือด และช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งอีกด้วย สาม ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี สับปะรดมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์เช่น วิตามินซี เบต้าแคโรทีน และแมงกานีส ที่ช่วยป้องกันอันตรายจากอนุมูลอิสระ ที่จะมาทำลายโครงสร้างของเซลล์ และอาจจะทำให้เป็นโรคหัวใจ และอัมพฤกษ์อัมพาต นอกจากนี้สารแอนตี้ออกซิเดนต์ยังมีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอีกด้วย
โอ้โห เคล็ดลับดีๆจากเจ้าสับปะรดนี่มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมล่ะคะ แหมมือก็นุ่มๆแล้วก็ประหยัดประหยัดด้วยสับปะรดนี่เองล่ะค่ะ ทีนี้เนี่ยนะเวลาจะเดินจูงมือกับใครเนี่ยนะก็มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามือเรานั้นนุ่มๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพิมพ์คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการดีๆอย่างนี้ทางช่อง NitiponChannel จานดำ พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบเก้า ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสาย ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอว